โอเคแซบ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  แซบอีหลี คุณฟ้า ฟ้าเหวอ จินตภาพไม่ออก จินตนาการไม่ออกจินตภาพไม่ออกฟ้าเหวอฟ้าแล้วพอได้ ช่วยหนูหน่อย เป็นเรื่องอะไรเนาะงานเนี่ย คือหนูไปฝังเข็มมา ทำให้ประจำเดือน ไม่มาแล้วต้อง2 ปีอายุ ถ้าจะคิดผลิตพลเมืองนี่ ก็คงไม่ได้อะ <laughs> ในเมื่อทุกเดือนเมื่อเขื่อนพัง ตามระบบนิเวศ มันเป็นเพศแม่ มันไม่มาตามนั้นเนาะ ว้าว เอาแล้วก็ไปหามดอีก คุณมด เขาแนะนำว่า ถ้าประจำเดือนไม่มา ให้ไปซื้อยา มากิน ซื้อยามาขับเลยเนาะ โอ้โห มันจะบังคับเอาขับเอาเฉลย วิทยาศาสตร์มันจะบังคับให้หยุดก็ได้ให้ไปก็ได้งั้นแหละ ลุงก็ยอม ไปซื้อยามากินแต่หนู กิน ก็ยังไม่มา ก็แปลว่าอย่างนี้แหละฮะผมว่านะต่อไป ผมว่ามันจะมีสัญญานะ before สัญญานี่ควรจะมีแบบฟอร์มเนาะ ผมว่ามันจะมีสัญญาต่อกัน เดิม <coughs> ฉันก็เป็นปกติมาทุกเรื่อง อยู่ๆไปฝังเข็ม มันจะมีต้นเหตุทำไมจึงไปหาเขาให้เขาฝังเข็มให้กับเรา ลุงเดาเลยนะ ปวดเนื้อปวดตัว ทีนี้เข็มที่ทิ่มแทงเข้าไปนั่นถามว่าไปเจออะไร เราก็ไม่รู้ รู้แต่ว่ามันเจ็บ <laughs> ใช่นะ ถ้าพูดถึงทางด้านสื่อสารการใช้พลังงานนะครับท่าน เข็มนี่คือสะพาน ระหว่าง คุณฟ้า กับคนที่ เขาเรียกตัวเองว่าเป็นหมอ หมอฝังเข็ม โอเคไหม ถ้าหากว่าพลังงาน ของคนเป็นหมอที่ว่านี้ มันแย่ ซึ่งพลังงานมีแต่มันมองไม่เห็น ตรงนี้ที่มันจะเทสยากมาก เอาล่ะ เราสรุปในเชิงวิเคราะห์กันแล้วกันเนาะ คุณฟ้านะ ถ้าไปเจอคนที่เป็นหมอที่ว่าเนี่ยพลังงานไม่บริสุทธิ์เนี่ยเต็ม body เลย มันก็คือพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ผ่านเข็ม มาหาตัวคุณฟ้า มันก็เลยล็อกสิ ระบบนิเวศอันเป็นธรรมชาติของเป็นคนที่เป็นเพศแม่ ซึ่งทุกเดือนเมื่อเขื่อนพังมันก็ต้องพังมาตามนั้น มันก็เลยล็อกหรือบล็อกเขาให้ ถามว่า ตามทัศนะของลุงที่นำเสนอแล้วก็แชร์กันตรงนี้ เป็นไปได้ไหม เอาละกลับขั้วกลับข้าง ถ้าคิดว่าลุงมีพลังงานที่บริสุทธิ์ ที่จะช่วยได้ ไหมครับ คิดว่าจะช่วยได้ไหม ลุงก็ไม่ได้การันตีนะ แต่ที่แน่ๆไม่เจ็บไม่ปวดเพราะว่าที่นี่มันไม่กินไม่ทาแล้วก็ไม่ฉีด เห็นไหมฮะ เพียงแต่สื่อสารมา ผ่านจอเข้ามาผ่าน ID Line 22.7 นะคุณป้าแอดมินเขาจะจัดการ <coughs> นำจะบอกทำตามเขาบอก แล้วก็จะสื่อสารนั้นมาถึงลุง ลุงก็นำเสนอผ่านจอเอาแบบเรียลไทม์เลย โอเคไหมครับ มันจะรู้สึกเองครับท่าน เอานะ เราไปสู่เป้าหมายนั้นจะดีกว่าเพราะมันอยู่ไกลกันถ้าอยู่ใกล้กันมันไม่ยากหรอกลุงมี ทั้งศอกทั้งมือทั้งเข่า <laughs> ได้ทุกเรื่องลุงจะมีหลายมิติในการช่วยพวกนี้นะครับ แต่เมื่อมันอยู่ไกลกันก็คิดว่า มันน่าจะใช้วิธีนี้เอาเหอะนาทีนี้ เราใช้ความเข้าใจให้ตรงกันก่อน ส่วนนั้นภาคปฏิบัติ ลุงแนะนำให้ กดเข้าไป ID Line 22.7 แล้วก็นำพาเข้าสู่ เนี่ยกำจัดหรือว่าช่วยกันผ่านจอแม่งเฉลย ให้มันรู้ว่าไผเป็นไผไปเลย โอเคไหมไอ้เข็มเล่มเดียวมันเป็นเหตุ